กันคุณเป็ดเป็นมีอาการในเรื่องของกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าคุณเป็ดเป็นยังไงแล้วรักษายังไงดีนะคะสวัสดีค่ะคุณเป็ด
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเป็ดมีอาการยังไงคะก่อนที่คุณเป็ดจะมารู้จักตัวดิออฟฟิศกาเลอไทด์เป็นอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ ค่ะเป็ดเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะก็คือเป็นคนที่นั่งทำงานนานค่ะแล้วก็จะปวดสะโพกลึกๆค่ะแล้วก็จะมีอาการชาร้าวลงขานะคะแล้วก็ไปรักษามาหลายวิธีค่ะทั้งไปหาหมอไปกินยาแล้วก็ไปนวดค่ะพอไปกินยาไปนวดอาการก็จะดีขึ้นชั่วคราวค่ะแล้วหลังจากนั้นอาการก็จะกลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมค่ะก็มีพี่อ๋อยอะค่ะเขาแนะนำให้ทานว่าลองทานตัวนี้ไหมดิออฟฟิศกับอเลอไทด์เนี่ยเผื่อจะช่วยได้ ก็เลยเปิดใจลองทานดูค่ะเพราะว่ารักษามาหลายวิธีแล้วก็ไม่หายสักทีเนาะก็เลยเปิดใจลองทานดูค่ะ
เป็นมานานแล้วหรือยังคะก่อนที่จะมาเจอตัวนี้
2 ปีกว่าค่ะ
2 ปีกว่าแล้วเห็นผลตอนไหนคะหลังจากที่ทานไปแล้วอะค่ะ
5 วันค่ะ5 วันอาการที่เคยปวดที่เคยชานะคะก็จะเบาลงค่ะแล้วก็ทานไปเรื่อยๆอะค่ะจนหมดเซตหนึ่งอะ15 วันนะคะค่ะ
แล้วสั่งต่อไหมคะ
สั่งต่อค่ะเพราะว่าแรกๆเนี่ย พอเราทานหมดครึ่งเดือนแล้วอาการมันดีขึ้นค่ะก็เลยมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันช่วยเราได้ก็เลยสั่งเพิ่มค่ะ
แล้วตอนนี้เซตที่เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้รักษามา2 เดือนอาการที่เคยปวดที่เคยเป็นตอนนี้ไม่ปวดแล้วค่ะแต่ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่นะคะเพราะว่าอาการที่ปวดที่เป็นเนี่ยมันทรมานและไม่อยากให้ตัวเองกลับมาเป็นอีกอะค่ะก็เลย ตอนนี้ทานเพื่อป้องกันแล้วค่ะทานแค่วันละเม็ดหรือทานตอนที่มีอาการปวดเท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงคะ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดิออฟฟิศกาเลอไทด์หรือยังคะตอนนี้คือคุณเป็ดทานมาแล้วก็อยู่ชุดที่2นะคะเห็นผลเลยค่ะอาการนั้นจะโล่งไปเลยแล้วยังไม่กลับมาเป็นอีกแต่คุณเป็ดก็เลือกที่จะทาน